ลิ้นติดโปรแฟร์
มาแล้วจ้า เราอยู่กันที่งานลิ้นติดโปรแฟร์วันที่เท่าไหร่
ลิ้นติดโปรแฟร์ 13-19 สิงหาคมนี้ที่ CentralWestgate ชั้น 1 นะคะ
ของกินอร่อยๆเต็มเลย
วันนี้ค่ะ เราจะมาเริ่มความอร่อยจากร้านไหนกันดีคะคุณท็อป
ไปถึงร้านนี้กันดีกว่า
ไปกันเลยค่ะไปค่ะโดดลงเลยค่ะ ให้เธอด้วยความรักเลย
อุ้ยทำไมเธอให้เราของดีอย่างเงี้ยแหม
ยำวุ้นเส้นโบราณสูตรคุณยายค่ะ
ของเขาใช้ของอย่างดีเลยหมูสับเนี่ยหอมมากเลยนะคะแล้ววุ้นเส้นเดี๋ยวลองดูซิเหนียวนุ่มขนาดไหน
อ่ะ โอ้โห พี่อะไรคะ
กุ๊กไก่ค่ะ
พี่กุ๊กไก่ทำไมอร่อยอย่างนี้เล่าสิ
พอดีเป็นสูตรของคุณยายโดยตรงเลยค่ะ จะเป็นยำวุ้นเส้นโบราณที่ถูกต้องเลยค่ะ จะใช้วัตถุดิบอย่างดีเลยค่ะ
อ๋อเหรอ กล่องอะไร
กล่องละ80 บาทเท่านั้นค่ะ
แล้วก็มีขายอย่างอื่นไม่ใช่แค่ยำวุ้นเส้นโบราณมีนี้ด้วยค่ะ
ทอฟฟี่เค้กด้วยนะคะ
กล่องอะไรคะ
กล่องละ150ค่ะ
ตายแล้วคุ้มมาก
กินข้าวแล้วต้องกินหวานอร่อยเลยมาร้านนี้เลยค่ะยำวุ้นเส้นโบราณสูตรคุณยาย
ค่ะ สวัสดี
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 ค่
ค่
ค่ะ
ะ
ะ
ร้านอะไรคะ
ปั้นขลิบอบจิวแอนเจนค่ะ
โอ้ร้านนี้นะคะเป็นปั้นขลิบอบทำจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะแป้งเนี่ยบางไส้เยอะ
ปั้นขลิบอบเนี่ยนะคะมีไส้เห็ดหอมด้วยไส้เห็ดนางฟ้าเห็ดออริจิ
คลองแคลงก็เก๋นะคะอบกรอบสูตรโบราณรสพริกไทยดำและรสชีสเข้มข้นค่ะหอมมากๆ
อันนี้เป็นตัวใหม่เลยค่ะ เป็นมามอนเค้กเนยสดค่ะ หอมมากได้
ชิ้นเท่าไหร่คะ
อันนี้ชิ้นละ 25 แต่ว่ามีโปรค่ะ 5 ชิ้น100เดียวเท่านั้น
ถ้าเกิดอยากได้ความอร่อยแบบเราสองคนนะคะต้องมากินร้านนี้ค่ะปั้นขลิบอบจิวแอนเจนค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ได้ค่ะ ขอบพระคุณเช่นกันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
บอกก่อนนะคะว่าราคาสินค้าจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านเลยค่ะ
อุ๋ยรับรองของอร่อยร้านดังเพียบ
13-19 สิงหาคมนี้ที่ CentralWestgate ชั้น 1 นะคะ
ลิ้นติดโปรแฟร์